การบันทึกภาพการสร้างบ้านต้นไม้ของชาวปาปัว นับเป็นงานท้าทายที่สุดของทีมถ่ายทำตอน Jungles พวกเขาเตรียมพร้อมสำหรับการถ่ายทำบนยอดไม้นานสองสัปดาห์ แต่เมื่องานผิดแผนกลับเป็นชาวโคโรไวที่ช่วยกอบกู้สถานการณ์ไว้ การถ่ายทำนี้นำช่างภาพกาวิน เธอร์สตัน นักวิจัยราเชล คิลลี่ และโปรดิวเซอร์ทอม ฮิวสโจน ไปยังป่าที่ถูกสำรวจน้อยที่สุดส่วนหนึ่งของโลก
เราเดินทางมาห้าวันแล้ว เราบินมาถึงอย่างปลอดภัยแล้วก็มีคนมาต้อนรับคับคั่ง จากนี้น่าจะใช้เวลาเดินทางอีกสามวัน ถอยกลับไม่ได้แล้วครับ
แม้พวกลูกหาบจะช่วยแบ่งเบาการขนสัมภาระ แต่การเดินทางเข้าป่าที่เต็มไปด้วยหนองน้ำก็ยังหนักหนากว่าที่คาดไว้
โอ้โห ผมว่าถ้าพวกเขาเข้าก็เราก็ต้องเอากับเขาด้วยนะเออผมกำลังมาช่วยครับแต่ดันตกลงไปซะนี่โอ้โหแย่
เออ ไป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 
แต่ด้วยเวลาถ่ายทำเพียงสองสัปดาห์ พวกเขาจึงต้องเร่งฝีเท้า ในที่สุดทีมงานก็มาถึงหมู่บ้านของลาฮายูด้วยการต้อนรับอย่างอบอุ่น สไตล์โคโรไว
หวัดดีเพื่อนรักของฉัน หวัดดีนะ นี่คือนินคาน่าค่ะเรากำลังเริ่มการจับมือนานห้านาทีค่ะซึ่งดูเหมือนจะเป็นสิ่งจำเป็นเวลาเราทักทายกัน
แล้วก็ได้เวลาคุยเรื่องงาน
คือผมจะชี้ต้นไม้ที่เราเลือกให้ทีมงานดู แล้วถ้าพวกเขาเห็นด้วย เราก็จะเริ่มสร้างบ้านกันบนนั้นเลยล่ะครับ
กาวินได้พบสัตว์ป่าท้องถิ่นบางชนิดในที่แปลกๆเข้าแล้ว
เขาชื่อนาไซนะครับถ้าผมเข้าใจถูก
ฮะ
เขามีของแจ๋วๆเพียบเลยอืมนอกจากปลอกอวัยวะเพศนกเงือกแล้วเขาก็ยังมีขนนกพวกนี้อยู่ข้างๆนี้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวก็
อ๋อนกกระตั้วเหรอ
อ๋อใช่ใช่
ยากอบน่าจะเป็นนกกระตั้วหงอนเหลืองนะ หนวกหูใช่ไหมมีอะไรอีกล่ะนะ
อ่า อ่า แล้วก็มีแมมโบร
อ๋อนกพิราบหงอน
ฮ่าฮ่า
พิราบหงอนเหรอ
อ่า
แล้วนกเงือกล่ะมีไหม
ฮ่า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 
และนี่คือบทเรียนเรื่องธรรมชาติของวันนี้นะครับ
เฮ้เฮ้ เฮ้
ทีมงานเข้าไปสำรวจต้นไอออนวูดที่ชาวโคโรไวเลือกไว้
ชาวโคโลวาเจอต้นไม้ที่เยี่ยมมากเลยนะครับจากจุดนี้พวกเขาวางแผนจะสร้างบ้านบนต้นไม้น่าจะสูงเจ็ดสิบฟุตได้นะครับ แม่แจ๋วนะ
เชือกเส้นหนึ่งถูกยิงขึ้นไปอย่างต้นไม้ใกล้ๆเพื่อเตรียมตำแหน่งตั้งกล้อง แต่เชือกเกิดติด
ชายคนหนึ่งเพิ่งปีนขึ้นไปข้างบนนะครับ เพราะว่าเขาปีนเก่งสุดๆเลย บอกได้คำเดียวว่าถ้าเป็นคนอื่นแล้วก็จะต้องกลัวจนฉี่ราดแน่แต่เขาดูแบบชิลมากเลย
แก้ปัญหาเรียบร้อย ต้องขอบคุณชาวโคโรไว ผูกเชือกเรียบร้อย ถึงตากาวินโชว์แล้ว
ผมว่าพวกเขาต้องแปลกใจน่าดูเลย ที่พวกเราต้องใช้อุปกรณ์เยอะแยะขนาดนี้นะครับเพื่อขึ้นต้นไม้ โดยเฉพาะท่าทางเก๊ๆกังๆแบบผมเนี่ยมัน <laughs> ยังไงก็ไม่รู้อะ <laughs> โอ้ย
ชาวโคโรไวเริ่มก่อสร้างด้วยความเร็วเหลือเชื่อ ปล่อยให้กาวินทุลักทุเลเพื่อตามให้ทัน พอเขาเริ่มปรับตัวได้ ฝนก็เริ่มตกหนัก
ฝนตกมาหยุดมาสิบเจ็ดชั่วโมงแล้วนะครับไม่อยากจะเชื่อเลย และตอนเปียกๆแบบนี้การปีนต้นไม้คงจะไม่ปลอดภัยเพราะไม้มันคงจะลื่นมากตอนนี้ระดับน้ำสูงมากจนเกิดแอ่งน้ำเต็มไปหมดและรายละเอียดอีกอย่างหนึ่งที่คุณไม่อยากจะรู้ก็คือส้วมก็ล้นเอ่อด้วยนะครับ
เมื่องานหยุดชะงัก ทีมงานก็ได้รับเชิญให้ไปเยี่ยมบ้าน
มันเป็นความฝันสมัยเด็กนะครับเป็นความทรงจำแรกๆตอนผมอายุ หกถึงเจ็ด ขวบตอนสร้างบ้านต้นไม้สูงจากพื้นสี่ฟุตบนต้นแอปเปิลในสวนตอนนี้ผมก็เลยได้มาถ่ายทำยอดฝีมือระดับโลกครับ
บ้านของชาวโคโรไวทั้งหมดถูกแยกโซนตามเพศ และในด้านของผู้หญิง ราเชลกำลังได้รับความสนใจอย่างมาก
เหมือนพวกเขาอยากให้ฉันแต่งตัวเหมือนพวกเขานะคะ <laughs>
เธอกำลังจะกลายเป็นคนพื้นเมืองในไม่ช้า เกินคาดไปนิดหน่อย เมื่อผูกกระโปรงแน่นแล้วที่เหลือก็แค่ให้เธอถอดกางเกงออกเท่านั้น
เราใช้เวลาสองชั่วโมงผูกมิตรกับคนเหล่านี้นะครับ
ผมรู้สึกดีใจมากๆที่ได้ทำความรู้จักกับชาวเผ่าครับ ได้คุยเรื่องตลกให้พวกเขาหัวเราะเราและดูชีวิตของพวกเขาครับ
เมื่อฝนหยุดชาวโครไวก็เริ่มงานต่อ แต่กาวินกำลังมีปัญหากับอุปกรณ์ของเขา
ไม่รู้มีใครเคยถ่ายทำคนหัวใจวายบนเชือกมาก่อนไหมเนี่ย
เมื่อขึ้นไปถึงยอด อุปกรณ์ของกาวินก็ได้แสดงความสามารถเต็มที่
นี่เป็นอุปกรณ์ที่ยอดมากเลยครับเรียกว่าทีพอต มันมีที่เกี่ยวสองตัวพอเรารัดไว้กับต้นไม้ก็จะได้ฐานที่แข็งแรงสุดๆแล้วก็จะวางกล้องไว้ข้างบน ต้นไม้ที่พวกเขาเลือกเพื่อสร้างบ้านกลายเป็นต้นไม้ที่สูงที่สุดในระยะ สองถึงสามร้อย เมตร และสิ่งหนึ่งที่เราต้องการก็คือเก็บภาพบ้านต้นไม้ในสิ่งแวดล้อมของมันบนยอดไม้นั่นให้ได้โดยให้เห็นว่ามันสูงแค่ไหนนะครับ มันจะต้องสูงขึ้นไปเท่ากับตึกสิบชั้น โดยสร้างจากกิ่งไม้กับหวายเท่านั้นเองเป็นวิศวกรรมที่เหลือเชื่อสุดๆเลย ตลอดเวลาที่พวกเขาสร้างบ้านบนต้นไม้นับเป็นช่วงเวลาที่น่ากลัวสุดๆตอนนี้พวกเขากำลังพยายามโค่นต้นไม้ค่อนข้างใหญ่อยู่แต่พวกเขาห่วงว่ามันจะล้มมาทางบ้านแล้วก็ทำให้บันไดพังดังนั้นแทนที่จะให้ทุกคนออกมาจะมีผู้ชายสามคนถือไม้ท่อนยาวคอยดันมันออกไปแล้วก็ยังมีอีกสองคนข้างล่างใช้ต้นหวายคอยดึงให้มันห่างออกจากบ้าน แต่ถ้ามันล้มผิดทางแล้วก็ผู้ชายสามคนนั้นต้องตายแน่ๆเลย
ต้นไม้ล้มอีกต้น ครั้งนี้ใกล้จนน่าหวาดเสียว
โชคดีนะครับที่พวกเขากะถูกมันเลยไม่ล้มมาทางเรา
การก่อสร้างใกล้เสร็จแล้ว แต่กาวินยังต้องบันทึกภาพสำคัญ
เราติดตั้งเชือกจากต้นไม้ที่สร้างบ้านเชื่อมไปยังจุดที่ผมถ่ายทำจาก tripod เรากำลังจะแขวน dolly และเก็บภาพ pull back เพื่อให้ช็อตสวยๆของบ้านอยู่บนจุดสูงสุด <laughs> ไปสิ เฮ้ยมันไม่ยอมเลื่อนเลยอ่ะมีปัญหาอะไรนะ โอ้ย นี่มันเจ๊งแล้วเหรอ อืม <laughs> เจ๊งแล้วแน่ๆเป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย <laughs> โอ้ โอ้
ชาวโครไวมาช่วยกู้สถานการณ์อีกครั้ง
หัตถศิลป์พื้นบ้านแบบโคโรไว ท่อนไม้กับท่อนไม้เล็กๆอีกอันผูกอยู่ตรงปลาย มาเลยหนู
กาวินกู้ดอลลี่กลับมาได้ทันมื้อค่ำพอดี เสบียงใกล้จะหมด ชาวโครไวจึงเสิร์ฟอาหารพื้นเมืองจานเด็ด
หนอนสาคู มันเป็นตัวอ่อนจ้ำม่ำ ของตัวด้วงที่อยู่ในใบสาคูครับรสเป็นเลิศสุดๆ
ส่วนกรุบๆตรงปลายเนี่ยตอนเคี้ยวฟันมันอาจจะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่แต่ส่วนอื่นใช้ได้เลยค่ะ
ก็เห็นคุณบ่นตลอดนี่ว่าต้องการโปรตีนนะ <laughs> เขาจะอ้วกแล้วนั่นแหละฮะ
ฉันว่าเหมือนคาเวียร์เลยนะมันดังป๊อปแป๊ะในปากฉันด้วยอ่ะ
คุณชอบเหรอ
อืม
งั้นคุณเอาที่เหลือไปเลยอ่ะผมให้
โอ้ขอบคุณค่ะอีกหน่อยสิ เอามาเลย
คำตัดสินสำหรับหนอนสาคูก็คือมันกินได้แต่น่าขยักขยงเป็นบ้า
นี่ฉันยังเคี้ยวไม่หมดเลยนะ
นี่คือวันสุดท้ายและโอกาสสุดท้ายของกาวิน ที่จะถ่ายฉากจบแบบอลังการ
วันนี้เป็นวันที่สมบูรณ์สุดๆเลยนะครับแสงสวยทุกคนช่วยกันอย่างเต็มที่ดอลลี่ก็ทำงานได้ดีนี่น่าจะเป็นช็อตจบของฉากนี้และสารคดีตอนนี้ด้วยนะครับ มันน่าทึ่งมากที่ได้เห็นวิธีการสร้างบ้านบนยอดไม้ ของพวกเขาทุกขั้นตอน และดูเหมือนว่าพวกเขาจะเข้ากับบ้านใหม่ได้ดีทีเดียว โอ้ย อืมผมก็หมดแรงเหมือนกัน
การใช้เวลาอยู่กับชาวโครไวทำให้กาวินมองชีวิตในมุมมองที่ต่างออกไป
ผมได้เห็นข้อด้อยของตัวเองเมื่อเปรียบเทียบกับความรู้ความชำนาญของพวกเขา เรามาที่นี่โดยใส่รองเท้าบูทเพื่อกันงูกัดทาครีมกันแดดเพราะกลัวแดดเราใช้เชือกนิรภัยสองเส้นเผื่อว่าอีกเส้นหนึ่งขาดแล้วก็ยังมีอีกเส้นหนึ่งสำรองแต่ดูคนพวกนี้สิจริงอยู่พวกเขาอาจจะมีอัตราการตายสูงกว่าแต่พวกเขาใช้ชีวิตได้อย่างอิสระมากกว่าเราเขาปีนขึ้นลงบนต้นไม้ได้อย่างสบายผมว่าผมอยากจะมีชีวิตที่สั้นลงแต่เต็มเปี่ยมอย่างนี้อยู่กับผู้คนที่นี่มากกว่าซะอีก